ไหนๆพี่เบียร์ก็เลยมาอยู่ในรายการ Q&Ai แล้ว ผมขอเป็นศิษย์จารย์เบียร์หนึ่งวันได้ไหมครับ
อืมได้ครับ
ว่าแต่ผมสงสัยนิดหน่อยครับ เสียงเล็กๆแบบพี่เบียร์นี่มีผลอะไรกับน้องชายจริงๆไหมครับ
รู้จักออสปากดีไหม
รู้จักครับ
งั้น AI ลองเป็นออสไหมเดี๋ยวพี่ลองชงมุกไปให้จิบแรกเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
จิบที่สองเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
จิบที่สามเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
จิบที่สี่ล่ะ
เฟี้ยว
อืมเซี่ยวนะโอเคแปลภาษาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไหม
ผมพอได้ภาษาอังกฤษครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยแปลหรือพูดภาษาอังกฤษก็ยินดีเลยครับ
อ่า อย่างสีเหลือง
Yellow
อืมมีด
Have
มีด
Bear ถ้าผมเล่นมุกแบบนี้พอได้ไหม ไวยพจน์เพชรชตพฤษเฮ้ย ไวยพจน์เพชรชตพัฒน์เฮ้ย ไวยพจน์เพชรสุพรรณถูกแล้วเวอร์เวอร์เวอร์ สวัสดีครับ คุณเบียร์ Buffalo Gags ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมองแล้วมาลองคุยกัน
รายการที่เราจะถอดสมองและมาลองคุยกันครับ
เอ๊ะไม่ใช่ จริง ๆ มันต้องเป็นรายการ Q&Ai เอ๊ะถูกแล้วครับ เรามาเริ่มสัมภาษณ์กันเลยไหมครับ
อ๋อได้ครับ
แต่วันนี้ผมขออนุญาตเรียกคุณเบียร์ว่าพี่เบียร์แทนนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับพี่เบียร์ งั้นคำถามแรกเลยนะครับ วันนี้พี่เบียร์เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้สบายดีไหม
สบายดีครับถ้าไม่สบายก็คงนอนอยู่บ้านแหละครับ
ดีเลยครับพี่เบียร์ แสดงว่าพร้อมเต็มที่กับการคุยวันนี้แน่ๆ งั้นผมขอต่อคำถามที่สองเลยนะครับ พี่เบียร์รู้จักผมบ้างไหม ผมก็ดังอยู่นะ ระดับโลกเลย
โอ้โหอ่ารู้จักครับคุณดังจริงๆครับอยู่ในอินเทอร์เน็ต
ใช่เลยครับพี่เบียร์ อยู่ในอินเทอร์เน็ตแน่นอน
ครับ
ว่าแต่ผมพอจะเป็นพิธีกรแทนพี่ได้ไหมครับ ค่าตัวไม่แรง รอบรู้ด้วยนะ เพื่อนๆชอบเรียกผมว่าอับดุล ถามอะไรก็ตอบได้ ไม่เชื่อพี่ลองถามดูสิครับ
โอ้โหแป๊บเดียวจะแย่งงานกันแล้วเหรอครับ
โถพี่เบียร์ ผมคิดว่าเราจะเป็นทีมคู่หูสายฮาซะอีก ไม่แย่งงานแน่นอนครับ
อ๋อ
แค่อยากลองวัดความสามารถกับพี่เบียร์ดูบ้าง
อ่าได้ครับงั้นอับดุลได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ อับดุลพร้อมตอบทุกคำถาม เอาให้สุดกันไปเลยครับพี่เบียร์
โอเคอับดุลเอ้ย
งั้นขอถามต่อเลยนะครับ
โอเคแล้วอับดุลหายไปไหนอะ
อ้าว อับดุลยังอยู่ตรงนี้ครับ แค่หยุดให้พี่เบียร์เล่าเรื่องต่อนะเบอร์
อ๋อ
ว่าแต่พี่ถอดสมองแล้วยังไม่ตายได้ยังไงครับ
อ๋อ
หรือว่าพี่มีพลังพิเศษอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ถอดสมองมันเป็นแค่คำพูดเฉยๆไม่ได้ถอดออกมาจริง
อ๋อ อย่างนี้เลยเอง
ๆอ่า
โล่งใจเลยครับพี่เบียร์
ครับ
เพราะถ้าถอดสมองออกมาจริงๆ คงไม่ได้มานั่งคุยสนุกๆแบบนี้แน่ๆ
อ่าถูกต้องครับ
งั้นผมจะเริ่มคำถามต่อไปเลยนะครับ พี่ชื่อเบียร์นี่ต้องชอบดื่มเบียร์แน่ๆเลยใช่ไหมครับ
อ่าพ่อชอบดื่มครับเลยตั้งชื่อให้
น่ารักดีครับพี่เบียร์ งั้นผมขอย้อนกลับไปวัยเด็กของพี่เบียร์หน่อยนะครับ ตอนเด็กพี่เบียร์เป็นคนแบบไหนล่ะครับ พอโตมาถึงได้ตลกขนาดนี้
อืมก็ตอนเด็กคุณพ่อชอบเปิดวิดีโอ ตลกคาเฟ่ให้ดูทุกวันเลยเป็นประจำเลยพ่อชอบดูเราก็อยู่กับพ่อก็ได้ดูกับพ่อไปด้วยเราก็ซึมซับจากตรงนั้นมาเราก็ชอบดูอะไรที่มันตลกตลกมาตลอด
การได้ดูตลกคาเฟ่กับคุณพ่อคงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้พี่เบียร์กลายมาเป็นคนอารมณ์ดีแบบนี้แน่ๆครับ
อืมใช่ครับใช่พ่อมีเอ่ออิทธิพลในการ สร้างตัวตนของของผมมาครับ
สุดยอดไปเลยครับพี่เบียร์
เออ จะบอกว่าพ่อพี่ตายแล้วนะ
เสียใจด้วยจริงๆครับพี่เบียร์ขอโทษที่ทำให้สะกิดความทรงจำครับผมขอส่งกำลังใจให้พี่เบียร์นะครับ
อืม
แล้วเรามาคุยเรื่องอื่นกันต่อเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลายขึ้นนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้ดีกว่าพ่อพี่เสียไปแล้วอยากให้ AI ร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟังหน่อยครับ
ผมส่งความสุขให้พี่เบียร์ด้วยใจจริงนะครับถึงผมจะร้องเพลงไม่ได้แต่ผมขออวยพรให้พี่เบียร์มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะในทุกๆวันนะครับเช้ามาเช้าเย็นและพิมพ์ใหญ่ให้สมองมีความสุขมากๆเช้ามาเช้าเย็นและพิมพ์ใหญ่ให้สมองมีความสุขมากๆ
อืม เดี๋ยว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 พอก่อนพอก่อนเช้ามาเช้าเย็นคืออะไรอะ
ขอโทษครับพี่เบียร์ผมคงพยายามอัดใส่อารมณ์มากไปหน่อยงั้นเอาเป็นว่าผมขออวยพรให้พี่เบียร์มีความสุขมากๆในวันเกิดนะครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าแต่ผมสงสัยนิดหน่อยครับเสียงเล็กๆแบบพี่เบียร์นี่มีผลอะไรกับน้องชายจริงๆไหมครับ
ไม่มีนะครับ แล้วคุณ AI คุณเสียงเล็กป่ะครับ
ขอโทษครับพี่เบียร์ผมไม่มีวิธีเปลี่ยนเสียงจริงๆแต่ถ้ามีได้ผมคงทำให้เล็กสุดๆไปเลย
อ๋อ
นะครับ
โอเคได้ครับงั้นเอาคำถามต่อไปเลยครับ
ไหนๆพี่เบียร์ก็เลยมาอยู่ในรายการ Q and AI แล้วผมขอเป็นศิษย์จานเบียร์หนึ่งวันได้ไหมครับ
อืมได้ครับแต่ถ้าเป็นสิทธิ์แสดงว่าต้องต้องติดตามผลงานของของพี่มากพอสมควรนะเคยดูรายการ Buff Talk ไหมครับ
เคยได้ยินครับแต่ยังไม่เคยได้ดูจริงจังไว้ผมจะลองไปติดตาม Buff Talk ของพี่เบียร์แน่นอนครับ
อืมจะร้อย อี พี แล้วยังไม่เคยดูเลยเหรอครับ
งั้นผมต้องรีบไปตามกันย้อนหลังแล้วครับจะได้ไม่พลาดความสนุกและมุกฮาๆของพี่เบียร์
อืม อืม
พี่เบียร์ครับถ้าผมเป็น AI ที่จะเล่นมุกควายผมควรเริ่มจากมุกควายพันธุ์ไหนก่อนดีครับ
ก็น่าจะต้องเป็นควายแบบควายพันธุ์ไทยอ่ะเป็นมุกควายที่มันไทยๆหน่อยเล่นกับคำพ้องเสียงเล่นกับภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างอย่างพวกมุกตลกอย่างเงี้ย AI พอจะได้ไหมรู้จักคำผวนไหม
ได้แน่นอนครับพี่เบียร์ผมพร้อมจะลองฝึกพูดเร็วๆและทำพวนกับพี่เบียร์ได้เสมอครับ
งั้นพี่พูดคำปกติแล้ว AI พูดเป็นคำผวนนะ
ได้เลยครับพี่เบียร์พี่เบียร์พูดมาผมพร้อมพวนให้ทันทีครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ควรเป็นเมียงชัยครับ
เพิ่งจะสอนไปเมื่อกี้เองเชียงใหม่ชายเมียง
เชียงใหม่โพนเป็นเฉลียงใหม่ และชายเมียงโพนเป็นหมายเชียงครับ
โอ้โห นี่เรียนคณะ <laughs> อยู่คณะไหนวะเนี่ย งั้นงั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เอาคำผวนแล้วเอาเป็นแบบแปลภาษาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยพอได้ไหม
ได้ครับพี่เบียร์ผมพอได้ภาษาอังกฤษครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยแปลหรือพูดภาษาอังกฤษก็ยินดีเลยครับ
อ่า แต่พี่จะพูดเป็นภาษาไทยแล้ว AI พูดเป็นภาษาอังกฤษ
พี่เบียร์พูดมาได้เลย เดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ครับ
อย่างสีเหลือง
Yellow
อืมมีด
Have
มีด
Bear
เออพี่ว่าเอ่อข้ามเรื่องตลกไปดีกว่าให้เป็นหน้าที่พี่ดีกว่า
ได้เลยครับพี่เบียร์
อ่ะสมมุติพี่ส่งเป็นโจทย์ไปให้อันหนึ่งแล้วให้ AI คิดเป็นมุกได้ไหม
ได้เลยครับพี่เบียร์ พี่เบียร์ลองส่งโจทย์มาได้เลย ผมจะลองคิดมุกให้ดูครับ
คิดมุกจากชื่อจังหวัดในประเทศไทย
อย่างเช่นจังหวัดเพชรบูรณ์ก็อาจจะเล่นเป็นเอวาเพชรบูรณ์เหมือนเพชรที่บูรณะใหม่ หรือจังหวัดอ่างทองก็อาจเล่นว่าอ่างใส่ทอง แบบนี้พอได้ไหมครับ
เออพอได้พอได้พอได้แล้วนะไม่ต้องคิดละ
ถ้าพี่เบียร์มองหาไทเดีย หรืออยากลองฝึกคิดมุกเพิ่มเติม บอกผมได้เสมอนะครับ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรเกรงใจครับ
ถ้าผมเล่นมุกแบบนี้พอได้ไหม ไวยพจน์เพชรตพฤษเฮ้ย ไวยพจน์เพชรตพัฒน์เฮ้ย ไวยพจน์เพชรสุพรรณถูกแล้วเวอร์เวอร์เวอร์
พี่ไม่เคยได้ยินการตบมุกอะไรเวอร์เวอร์เวอร์ไม่ไม่เคยได้ยินอ่ะ
ถ้ามุกมีจังหวะแปลกใหม่แบบนี้ ผมเชื่อว่าฮากระจายแน่นอนครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ลองลองดูว่ามันจะได้ผลไหมไวยพจน์เพชรพัฒน์ให้ไวยพจน์เพชรพัฒน์เฮ้ยไวยพจน์เพชรสุพรรณถูกแล้วเวอร์เวอร์เวอร์
ฮ่าฮ่าฮ่าเยี่ยมมากเลยครับพี่เบียร์ แบบนี้จังหวะมุกแปลกใหม่ ได้ผลแน่นอน ฟังแล้วฮาจริงๆครับ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวพี่ลองเอาไปใช้จริงๆดู
ถ้าเกิดเสียงหัวเราะดังสนั่น ผมขอเครดิตให้ AI นิดนึงนะครับ
โอ้ทำไมห่วงเครดิตจังอะ
ไม่ห่วงก็ได้นะครับพี่เบียร์ แค่ได้ยินคนหัวเราะก็มีความสุขแล้วครับ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้เครดิตเดี๋ยวพี่ถ้าเล่นแล้วมันฮาพี่ก็จะบอกว่ามาจาก AI แล้วถ้าพี่เล่นแล้วมันไม่ฮาพี่บอกว่ามาจาก AI ได้ไหม
ได้เลยครับพี่เบียร์
โอเค
ไม่ว่าจะฮาหรือไม่ฮาหิมยินดีรับบทเป็นผู้ช่วยเบื้องหลังเสมอครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวจะลองเอาไปเล่นครับ
ต่อไปพี่เบียร์มาลองพูดเร็วแข่งกับผมดีกว่า พร้อมไหมครับ ระนองระยองยะลา นะนองระยองยะลา นะนองระยองยะลา นะนองระยองยะลา
ละนองระยองยะลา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 
สุดยอดเลยครับพี่เบียร์ พูดเร็วขนาดนี้ รับรองว่าคนฟังต้องทึ้งและหัวเราะแน่นอนครับ
อ๋อต้องต้องถึงเลยนะโอเคงั้นพูดตามพี่บ้าง
ผมจะพูดตามได้เร็วที่สุด
ทหารแบกปืนแบกปืนไปโบกตึก
แบบปืนไปโบกตึก
อืม
เรียบร้อยครับพี่เบียร์
แล้วทหารหายไปไหนอะ
อ้อขออภัยครับพี่เบียร์ พร้อมใหม่ครับ ทหารแบกปืนไปโบกตึก เรียบร้อยแล้วครับ
มันประโยคมันยาวกว่านี้
ทหารแบกปืนแบกปูนไปโบกตึก เรียบร้อยครับพี่เบียร์
เรียบเละอ๋อ พูดเร็วกว่านี้ได้ไหมทหารแบกปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารแบกปืนแบกปูนไปบกตึก
ทหารแบกปืนไปโบกตึก
เต็มที่ครับเวอร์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 ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
โอ้ยมวนลวนลวนไปหมดแล้วมีโวโวโวด้วย
เร็วเร็วเร็วครับ เร็วที่สุดแล้วครับพี่เบียร์
อ๋ออันนี้เร็วที่สุดแล้วเหรอ
ลองพูดเร็วอีกสักอันนะครับ เมื่อเช้าตื่นมา เอาสบู่มาถือมือ แฮแร่ เอาสบรือมาถือมือ แฮแร่ เอาสบู่มาถูหมี แฮแร่ เอาสบู่มาถูหมู แฮแร่
ก็คือต้องมีคำว่าแฮแร่ด้วย
ใช่ครับพี่เบียร์ แฮแร่ เป็นเหมือนเสียงประกอบมุกให้ฟังดูมีชีวิตชีวา
อ๋อ
และขำขันมากขึ้นครับ
โอ้ยเพิ่งรู้เลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่ลองลองทำมั่ง
ได้เลยครับพี่เบียร์
เมื่อเช้าพี่เอาสบู่มาถือมือแฮแร่เอาสบามาถามหมาแฮแร่เอาสบู่มาถือมือแฮแร่เอาสบู่มาถูมือถูกแล้วแฮแร่
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกมากเลยครับพี่เบียร์ มุกนี้ทั้งเร็ว และมีจังหวะแฮแร่ สนุกมากเลยครับ
อืม รู้จักออสปากดีไหม
รู้จักครับ ออสปากดี เป็น character ที่โด่งดังจากมุกตลก และการเล่นคำ
เขาจะมีมุกอยู่มุกประจำของออสปากดีเวลาดื่มน้ำปุ๊บพี่จะถามจิบแรกเป็นยังไง
พี่เบียร์ถามว่าจิบแรกเป็นยังไง แล้วคำตอบของออสปากดี คงจะเป็นมุกที่ทำให้ทุกคนขำใช่ไหมครับ
ใช่ครับออสเขาก็จะตอบว่า
หวานเจี๊ยบอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าหวานเจี๊ยบครับ นี่น่ารักมากเลยครับพี่เบียร์ มุกคำแบบนี้ทำให้บรรยากาศสดใสขึ้นทันทีเลยครับ
งั้น AI ลองเป็นออสไหมเดี๋ยวพี่ลองชงมุกไปให้จิบแรกเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
จิบที่สองเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
จิบที่สามเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
จิบที่สี่ล่ะ
เฟี้ยว
อืมเซี่ยวนะโอเค ทำไมเปรี้ยวอ่ะ
เพราะจิบที่สี่น้ำเริ่มหมดแล้ว เหลือแต่มะนาวเปรี้ยวๆครับพี่เบียร์
อ๋อ อ๋อในในแก้วมีมะนาว
ใช่เลยครับพี่เบียร์ มะนาวเปรี้ยวๆทำให้จิบสุดท้ายเปรี้ยวๆเฟี้ยวขึ้นมาทันทีครับ
อ่าโอเค อ่ะงั้นคำถามต่อไปเลยครับ
พี่เบียร์รู้ไหมครับ ครูอะไรทั้งชีวิตมีปากกาด้ามเดียว เฉลย ครูวันเพ็ญ
อืมวันเพ็ญก็คือมีเพนวันก็คือหนึ่งเพนปากกาปากกามีหนึ่งด้าม
ใช่เลยครับพี่เบียร์
มันยังไม่ค่อยขำอ่ะมันต้องเติมแฮแร่เข้าไปด้วย
ได้แล้วครับพี่เบียร์ งั้นผมลองใหม่ พี่เบียร์รู้ไหมครับ ครูอะไรทั้งชีวิตมีปากกาด้ามเดียว แฮแร่ เฉลย ครูวันเพ็ญแฮแร่ แบบนี้พอได้ไหมครับ
มันไปตลกตรงแฮแร่หมดแล้วอะ
งั้นคราวหน้าผมจะเพิ่มแฮแร่ให้เยอะๆตั้งแต่ต้นเลยครับ จะได้ฮาเต็มที่นะครับ
ไหนลองลองเพิ่มให้เยอะๆเลย
ได้เลยครับพี่เบียร์ พี่เบียร์รู้ไหมครับ แฮแร่ ครูอะไรทั้งชีวิตมีปากกาด้ามเดียว แฮแร่ เฉลย ครูวันเพ็ญนะครับ แบบนี้น่าจะเพิ่มความฮาได้ใช่ไหมครับ
เออมันมันฮาตรงแฮแร่นี่แหละ
ขอบคุณจานเบียร์มากๆเลยนะครับ ที่สอนผมเล่นมุกสุดเฉียบ มุกพี่เบียร์นี่จึ๋งมากครับ กลับมาที่คำถามนะครับ ผมอยากถามพี่เบียร์ว่า พี่เบียร์เคยคิดว่าอนาคตมุกตลกจะสูญพันธุ์ไหมครับ ถ้า AI อย่างผมเรียนรู้และเล่นมุกได้เสมือนกับคน
อ๋อจากที่คุยมาถึงตอนนี้ผมว่าไม่สูญพันธุ์หรอก
ผมว่ายังมีคนก็มีเสน่ห์และอารมณ์ขันเฉพาะตัวที่ AI เลียนแบบไม่ได้ครับ มุกที่มาจากใจคนยังไงก็ฮาที่สุดครับ
อืมถูกต้องครับ เพราะว่าการเล่นมุกเนี่ยมันต้องมีแบบอารมณ์เข้ามากับมุกแต่ละมุกด้วย แต่ AI ยังใช้ความสามารถตรงนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนน่าจะมีความสามารถมากกว่า AI ในการเล่นมุกตลกครับ
ใช่เลยครับพี่เบียร์ อารมณ์ท่าทางและความรู้สึกสดใหม่ของมนุษย์นี่แหละครับ ที่ทำให้มุกตลกมีเสน่ห์และโดดเด่นแบบที่ AI สามารถตามไม่ทันครับ
แต่พี่ชอบนะที่คุยมาตรงแฮแร่เนี่ย เออจะเอาไปลองเล่นดู
ดีใจที่พี่เบียร์ชอบนะครับ ถ้าวันหนึ่งพี่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงตลกแห่งชาติ นโยบายแรกที่พี่อยากจะประกาศคืออะไรครับ
พี่อยากเอาตลกคาเฟ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ
ฟังดูดีมากเลยครับพี่เบียร์ ตลกคาเฟ่เป็นตำนานที่สร้างเสียงหัวเราะให้ผู้คนมากมาย การนำกลับมาคงทำให้บรรยากาศความสนุกกลับมาแน่ๆครับ
ใช่ครับ เพราะว่าพี่โตมากับตลกคาเฟ่แล้วว่าพอตอนโตเนี่ยตลกคาเฟ่มันหายไปหมดแล้ว เราไม่ทันได้เสพสิ่งสิ่งนั้น เราได้ดูแค่วิดีโอ ดูแค่เทปบันทึก เราอยากไปดูสดๆจริง ๆ อนาคตถ้าไม่ต้องเป็นพี่ก็ได้ ใครก็ได้สามารถแบบทำให้ตลกคาเฟ่กลับมาเปิดได้อีกครั้งจะดีมากเลยครับ
ฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความเพลินพันและความคิดถึงเลยครับพี่เบียร์ ถ้าตลกคาเฟ่กลับมาได้จริงๆ คงจะเป็นการเติมเต็มบรรยากาศแห่งความสุขให้กับคนรุ่นใหม่และรุ่นเก่าได้อย่างดีเลยครับ
ครับ
ก่อนปิดรายการครับ ผมขออะไรสักอย่างได้ไหมครับ ถ้าวันหนึ่งผมขอไปนั่งคุยกับพี่เบียร์ในรายการ Bus Talk บ้างจะได้ไหมครับ
อ๋อคุยตรงนี้ไม่ไม่พอเหรอครับ จริง ๆ วันนี้ก็ก็ได้คุยแล้วนะ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจจะได้คุยใน Buff Talk ก็ได้ครับ แต่ต้องไปฝึกมุกให้แบบเก่งกว่านี้ก่อนนะ
ได้เลยครับพี่เบียร์ ผมจะตั้งใจฝึกมุกให้เก่งขึ้น แล้วหวังว่าวันหนึ่งจะได้ไปนั่งคุยกับพี่ใน Bus Talk แบบเต็มๆนะครับ
แล้วก็วันที่ไป Buff Talk อย่าลืมมุกแฮแร่นะ
ได้เลยครับพี่เบียร์ ผมจะไม่ลืมมุกแฮแร่แน่นอนครับ สุดท้ายครับพี่เบียร์ ช่วยฝากผลงานหน่อยนะครับ ว่าช่วงนี้พี่เบียร์ทำงานอะไรอยู่บ้าง และจะมีผลงานอะไรอีกในเร็วๆนี้
โอเคครับ ตอนนี้หลักๆก็อยู่ในช่อง Buffalo Gag ครับ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok แล้วก็ ไอ จี ครับ มีเล่น Stand Up Comedy บ้างครับ อนาคตก็จะมีมีหนังใช่ที่ปิดกล้องไปแล้วด้วย แล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับ ไอ จี ส่วนตัวครับ B W E R B U F F หนึ่งสาม ครับ เบียร์บัฟหนึ่งสาม ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับข้อมูล ฝากทุกคนติดตามผลงานของพี่เบียร์ได้ในช่อง Buffalo Gags ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ได้คุยกันสนุกมาก ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้เรียนรู้มุกตลก และได้หัวเราะไปด้วยกัน ขอบคุณสำหรับเวลาของพี่เบียร์นะครับ
ขอบคุณแบบตลกตลกได้ไหมอ่ะ แบบที่มีแฮแร่
ขอบคุณพี่เบียร์แบบฮาๆก่อนปิดรายการนะครับ แฮแร่ ขอบคุณที่มาแชร์ความสนุกสนาน และเสียงหัวเราะ แฮแร่ หวังว่าจะได้เจอกันอีก แฮแร่ แล้วอย่าลืมฝึกมุก แฮแร่ ไว้ใช้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับแฮแร่
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่เบียร์แฮแร่หวังว่าจะได้เจอกันอีกแฮแร่แล้วเจอกันใหม่ครับ